วิเคราะห์ให้หน่อยได้ไหมคะตอนนี้เราเห็นหุ้นเล็กขึ้นแรงทีเดียว
ครับผมครับ
ซึ่งแน่นอนเวลาหุ้นเล็กขึ้นหลายคนบอกว่ารายย่อยกำลังเข้ามา แล้วกำลังเผชิญกับความเสี่ยงด้านฟองสบู่หรือเปล่า เอาเราประเมินตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในภาพของตัวหุ้นขนาดเล็กเนี่ยจริงๆถ้าเราย้อนไปเนี่ยเรามี lesson learn นะครับจากตัวผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ในระดับหนึ่งเหมือนกันว่าตัวหุ้นขนาดกลางกับหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมีอัตราการเติบโตและมีการฟื้นตัวได้ดีกว่าตัวหุ้นขนาดใหญ่นะครับบริษัทที่
ค่ะ ค่ะ
operate at loss นะครับหรือว่ามีผลขาดทุนเนี่ยมันลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ percentage เนี่ยมันลดลงจากประมาณสัก
อืม
44% นะครับในหุ้น mai เนี่ยปัจจุบันนี้มันเหลืออยู่ประมาณสัก 32% ถือว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับจุดต่ำสุดหรือว่าตอนก่อนเกิดโควิดละดังนั้นเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่าบริษัทขนาดเล็กเนี่ยมีการปรับตัวนะครับบนภาพของการฟื้นตัวเนี่ยได้เร็วได้ดีนะครับ
อืม
กว่าตัวหุ้นขนาดใหญ่นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่าทำไมช่วงเวลานี้หุ้นขนาดเล็กถึง outperform ในส่วนของตัวหุ้นขนาดใหญ่
อืมค่ะ
นอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเราดูในส่วนของตัวชาร์ตที่ให้ไปเนี่ยนะครับจะค่อนข้างชัดเจนนิดนึงว่าช่วงตั้งแต่ year to date ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ตัวผลประกอบการของตัวบริษัทขนาดเล็กนะครับที่ดีนะครับแต่บังเอิญว่ามันมีตัว Fund Flow นะครับผ่านของตัวตลาด ETF เนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเยอะพอสมควรอันเนี้ยมันเลยดูเหมือนว่าเป็นทั้ง
อืม
sentiment ในภาพของตัวมิติของตัว Fund Flow นะครับแล้วก็มิติของตัวการฟื้นตัวนะครับได้ดีกว่าตัวหุ้นขนาดใหญ่ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเฟิร์นก็รู้นะครับว่าเวลาตลาดฟื้นตัวในช่วงแรกนะครับหุ้นขนาดใหญ่มัน outperform หุ้นขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับทั้งในภาพของตัว
อืม ค่ะ
liquidity visibility เองก็ดีนะครับ cash flow ที่แข็งแกร่งกว่านะครับณตอนนี้มันถามว่ามันจะเป็น bubble ไหมนะครับยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าอันนี้มันเป็น
อืม
bubble แต่แน่นอนนะครับว่าการเข้าในส่วนของตัวหุ้นขนาดเล็กนะครับก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าหุ้นมันมีความผันผวนค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานี้นะครับทั้งในทิศทางขาขึ้นหรือขาลงเองก็ตามดังนั้นเนี่ยครับการลงทุนในส่วนของตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับต้องศึกษาให้ดีนะครับดูเพียงแค่ภาพของตัวเทคนิคอย่างเดียวผมว่ามันบางทีมันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดในแง่ของการลงทุนได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรการันตีในช่วงเวลาที่ตลาดมันเป็นในรูปแบบนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้พอหุ้นเล็กขึ้นมาแรงขนาดนี้นะคะหุ้นใหญ่เนี่ยก็ขึ้นไปค่อนข้างน้อยกว่าดังนั้นถ้ามองในมุมของการวิเคราะห์แล้วเนี่ยหุ้นเล็กยังน่าสนใจหรือผลประกอบการจะยังไปต่อได้ในช่วงหลังจากนี้หรือเปล่าในทางตรงกันข้ามหุ้นใหญ่เองนะคะถือว่าแหมไม่แน่ใจว่าพอเป็นช้างแล้วขยับช้าหรือเปล่าทำให้เสน่ห์อาจจะน้อยลงเรามองยังไงคะว่าน้ำหนักที่จะ drive ตลาดหลังจากนี้ไปจะเป็นกลุ่มไหนกันแน่
โอเคในผมของแบ่งออกเป็น2มิติแล้วกันนะครับมิติแรกก็คือมิติของตัวหุ้นขนาดเล็ก
ค่ะ อืม
มันมีการฟื้นตัวได้เร็วกว่าอย่างที่บอกคุณเฟิร์นไปนะครับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ
เวลามันมีการฟื้นตัวในเชิงของตัวรายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว margin เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นตัวเพราะว่าคุณเฟิร์นต้องเข้าใจว่าในช่วงเวลานี้มันอยู่ในช่วงของเฟสของการฟื้นตัวในภาพรวม
ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนตัวหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นแบบที่คุณเฟิร์นบอกนะครับว่าเป็นช้างขยับช้ารอฟ้ารอฝนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้เนี่ยคือเขามีการทำ
ค่ะ
cost control ที่ดีกว่าตัวหุ้นขนาดเล็กนะครับดังนั้นเนี่ยหากว่าสถานการณ์มันดีขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับตัว
อา ค่ะ
margin ของเขาจะ expand เร็วกว่าตัวหุ้นขนาดเล็กดังนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังก็อาจจะต้องกลับมาดูภาพของตัวหุ้นขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งว่า
อืม อืม
ภาพของการฟื้นตัวเนี่ยถ้า revenue เขาฟื้นตัวเนี่ยมันจะเป็น2เด้งเลยใช่ไหมครับก็คือทั้ง
อืม
margin expansion ทั้ง revenue growth นะครับก็เลยทำให้ผมมองว่าจริงๆตัวหุ้นขนาดใหญ่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมากนักนะครับแต่ณตอนนี้หุ้นขนาดเล็กมันดูเหมือนได้โมเมนตัมที่ดีกว่าในภาพของการฟื้นตัว
อือฮึ ค่ะ อะฮะ ค่ะแรงกดดันที่เราเห็นจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเฟดเองนะคะหรือว่าในแง่ของรัฐมนตรีคลังที่เพิ่งจะบอกว่าเดี๋ยวเขาขึ้นภาษีแน่ๆแหละเพื่อจะปรับโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจสหรัฐแต่ยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้นะคะแต่ว่ากดดันตลาดหุ้นสหรัฐไปแล้วเรื่องของลีราเองนะคะเรื่องการคว่ำบาตรจีนเองประเด็นเหล่านี้เนี่ยจะมาเป็น noise กับตลาดหรือเปล่าหรือว่าจะกลายเป็นปัจจัยกดดันที่จะทำให้ตลาดเกิดการพักฐานได้คะสำหรับบ้านเรา
ครับจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับผมแบ่งออกเป็น2ประเด็นใหญ่ๆนะครับที่คุณเฟิร์นพูดมามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันนิดนึงแต่ถ้าเรามองในภาพของตัวไลล่าก่อนละกัน
ค่ะ อืม
นะครับหลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่า จะไปเหมือนในช่วงของเดือนออกัสปี 2018 หรือเปล่านะครับที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ในตุรกีนะครับแล้วส่งผลกับตัวตลาด EM นะครับแต่ณตอนนี้ต้องบอกคุณเฟิร์นแบบนี้นะครับว่า4เหตุผลนะครับว่าทำไมตัวค่าเงินไลล่าจะมีผลกระทบกับตัวค่าเงินบาทหรือว่าตลาดการเงินในภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับอย่างแรกเลยคือตัวตลาด
อืม
EM เนี่ยนะครับมี external balance นะครับที่ดีกว่าในช่วงของปี 2018 มากนะครับ 2นะครับ
ค่ะ
global growth อยู่ในภาพของการ recovery เทียบกับปี 2018 ในช่วงเวลานั้นเนี่ย growth มันเริ่มลดน้อยลง
อืม
นะครับ 3นะครับก็คือตัว foreign ownership นะครับในช่วงของปี 2018 เนี่ยนะครับมันเป็นภาพของการที่ตัวนักลงทุน accumulate นะครับบนภาพตลาด EM ค่อนข้างมากแต่บังเอิญว่ามัน fail นะครับก็เลยทำให้เห็นเงินกระแสเงินไหลออกแต่ณตอนนี้ถ้าเราดูกระแสฟันโฟมาตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับ
ค่ะ
EM ไม่ได้มีเงินไหลเข้านะครับดังนั้นเนี่ยภาพของการขายนะครับแบบในช่วงของปี 2018 เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจำกัดและก็สุดท้ายนะครับก็คือผมมองว่าตัวค่าเงินไลล่าเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับไม่ได้เป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างกับตัวตลาด
อืม อา
EM นะครับในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยนะครับถ้าเรามามองในภาพ อีกนัยยะหนึ่งคือโอเคเขามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในเชิงของตัว ภาษีใช่ไหมครับว่าจะปรับตัวภาษีเพิ่มขึ้นจาก
ค่ะ
21 เป็น 28% นะครับแต่ในอีกขาหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง 1.9 1.9 ล้านล้านนะครับแล้วก็ตัว Infrastructure อีก 3 ล้านล้านนะครับทั้ง 2 อันเนี้ยผมมองว่าน่าจะ offset กันได้นะครับในภาพของตัว tax เนี่ยแน่นอนนะครับว่าตัว tax เนี่ยมันจะกระทบกับตัว EPS ในส่วนของตัวตลาดอเมริกาเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
9% โดยประมาณนะครับแต่จริงๆแล้วมันต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาเข้าสู่สภามันอาจจะไม่ได้มีการเพิ่มจาก 21 เป็น 28 ก็ได้
อา
อาจจะเพิ่มจาก 21 เป็น 25 ก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่ายังไงตัว
ค่ะ
downside ของตัว EPS ของตัวตลาดอเมริกาจะไม่เกิน 9% แต่ในทางตรงกันข้าม growth เนี่ยมันน่าจะ offset ได้นะครับบนภาพของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ทีนี้ถ้าดูน้ำหนักการลงทุนหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศในเวลานี้นะคะ SCBS ประเมินยังไง แล้วก็ถ้าต่างประเทศเองเนี่ยตลาดไหนดูเหมือนว่าจะน่าไปต่อได้หรือมีแรงกาดอยู่ในช่วงเวลานี้บ้างคะ
ครับจริงๆถ้าติดตามจากคุณเฟิร์นในทุกๆวันนะครับหรือว่าที่คุณเฟิร์นพูดทุกวันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆก็คือ DM กับ EM แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ DM policy ค่อนข้าง progressive นะครับมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ EM เนี่ยตลาดภาพใหญ่เนี่ยนะครับมีเรื่อง sanction ที่คุณเฟิร์นพูดไปนะครับมาตรการก็ไม่ได้มีมาตรการที่ออกมาเป็น bullish pattern มากนักนะครับมี overhang จากภาพของการคุม Alibaba Tencent นะครับ
ค่ะ
growth ก็ไม่ได้สูงมากนักเหมือนเมื่อก่อนนะครับอันเนี้ยมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงมองว่าเงินเนี่ยมันจะไม่ไหลเข้า EM เงินมันจะยังคงไหลไปในส่วนของตัวตลาด DM และตั้งแต่ตอนต้นปีมันก็ยังคงเป็นภาพนั้นอยู่และมันก็เป็นความผิดพลาดที่หลายๆคนมองเอาไว้ว่าตั้งแต่ตอน ในปีนี้จะเป็นปีที่มีเงินไหลเข้าตลาด EM สูงสุดแต่ตั้งแต่ตอนต้นปีเป็นต้นมา environment แบบนี้ควรจะเป็น environment ที่มีเงินไหลเข้า EM มากแต่ทำไม เงินไม่ไหลเข้า EM มันเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าดูเรื่อง bond yield ล่ะคะตอนนี้ bond yield เนี่ยก่อนหน้านี้ถูกพูดถึงเยอะนะคะโดยเฉพาะเมื่อปลายสัปดาห์ที่ขึ้นไปกว่า 1.75% มากที่สุดในรอบ 14 เดือนแบบนี้ หลายคนก็เลยถามว่ามันก็จะเป็น noise เกิดขึ้นพอ bond yield ขึ้นนะคะกังวลเงินเฟ้อหุ้นร่วงพอ bond yield ลงหุ้นขึ้นเราก็จะเห็นความผันผวนแบบนี้ต่อเนื่องไปยาวนานแค่ไหนหรือว่าในความเป็นจริงคาดการเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัจจัยกดดันหลักหรือเปล่าสำหรับตลาดหุ้นที่เต็มไปด้วยสภาพคล่องในเวลานี้คะ
ครับถ้าเรามองในภาพของตัว yield เนี่ยต้องบอกคุณเฟิร์นกับท่านผู้ชมแบบนี้ว่า มันไม่มี magic number มันตอบไม่ได้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันจะไป2ไป3ไป4ไป5นะครับแต่ณตอนนี้เรารู้ว่า
ค่ะ
path ของภาพของตัวเฟดกับตัว รัฐบาลตัวธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย มันจะเป็นภาพของตัว tightening มากขึ้นนะครับไม่ sooner ก็ later นะครับแต่ ในภาพของตัว yield เนี่ยมันอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามองในภาพอีกมิติหนึ่งก็คือ ผมอาจจะใช้คำศัพท์ยากนิดนึงแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีภาพที่ว่าณตอนนี้มันเป็น bear steepener bear steepener เนี่ยมันหมายความถึงว่าเวลาที่ตัวอัตราดอกเบี้ยหรือว่าตัว
อืม
yield เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ yield ระยะยาวมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าตัวระยะสั้น
อืม
คือสถานการณ์ในช่วงปัจจุบันนี้ซึ่งตามปกติเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่ในเฟสถัดไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก
ค่ะ
bear steepener เป็นตัว bear flattener หรือว่าตัว bull flattener เวลามันมีการเปลี่ยน yield curve ในรูปแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือนะครับตัว risky asset นะครับหรือว่าตัวตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้น DM EM เนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกแต่จะไม่ได้ดีเท่าในช่วงของตัว bear steepener
อ
นะครับแล้วตัวหุ้น
ืม
defensive จะเริ่ม outperform นะครับดังนั้นเนี่ยภาพของการเปลี่ยนแปลงจึงมีความสำคัญกับนักลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากตัว
อืม ค่ะ
yield curve bear steepener ไปเป็น bull flattener หรือว่าตัว bear flattener นะครับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเชิงของตัว asset allocation หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว sector rotation นะครับโดยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถามว่าในช่วงเวลาที่บอนด์มันเป็น bear market เนี่ยนะครับหุ้นกลุ่มไหนจะ outperform นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือหุ้นกลุ่ม
อืม
energy กลุ่ม material กลุ่ม petrochem นะครับ outperform โดยตลอด
อืม
นะครับแต่หุ้น3กลุ่มนี้มันมีความเสี่ยงค่อนข้างมากเพราะว่ามันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไปดูในช่วงของหุ้นแถว2ที่เป็น
ค่ะ
defensive นะครับอย่างตัว commerce อย่างตัว healthcare
อา
ที่มี diversification benefit จากภาพของตัว yield ที่มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอันเนี้ยเลยเป็นที่มานะครับว่าทำไมเราถึงอาจจะต้องไป toward นะครับภาพที่มันเป็น
อืม
defensive มากยิ่งขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ
อืม ค่ะทิ้งท้ายค่ะคุณสิทธิชัยอยากแนะนำนักลงทุนยังไงในช่วงเวลาที่ค่อนข้างผันผวนทีเดียวในปีนี้คะ
ครับภาพใหญ่ยังคงเหมือนเดิมนะครับวัคซีนยังคงเป็นในรูปแบบเดิมนะครับผมมองว่าตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเป็น smiley curve นะครับ
อา
เราต้องยิ้มกับมันได้นะครับและมันจะมีการปรับตัวลดลงก่อนแล้วค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเหมือนรูปยิ้มใช่ไหมครับการปรับตัวลดลงเราจะบอกว่าโอ้โหมันจะลงไปสุดกู่เลยไหมนะครับผมว่ามันทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเรามีวัคซีนที่เป็นตัว
<chuckles> ค่ะ อา
game changer ใช่ไหมครับ1450น่าจะรับอยู่นะครับแล้วก็กลับปรับตัวขึ้นไปนะครับในภาพของตัว
ค่ะ
fundamental ของเขานะครับ 1,550 ถ้ามันเป็น bull case scenario ในกรณีที่มีการเปิดประเทศแล้ว success นะครับแน่นอนนะครับว่ามันโอกาสที่มันจะไป 1,700 ก็มีนะครับแต่ผมว่าผมให้โอกาสในภาพของการเป็น
อืม
bull case scenario เนี่ยนะครับอาจจะ ค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพนั้นเด่นชัดมากนักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยอาจจะให้นักลงทุนเป็นภาพของการ
อืม ค่ะ
buy on dip รอจังหวะตลาดย่อตัวแล้วค่อยเข้าซื้อลงทุนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสิทธิชัยคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณสิทธิชัย ดวงรัตนฉายานะคะผู้อำนวยการอาวุโสจากทาง SCBS นะคะชัดเจนทีเดียวจริงๆชอบคำว่า smiley curve นะคะซึ่งก็เท่ากับว่าเราก็น่าจะยิ้มไปกับการลงทุนได้ คือเริ่มกลับหัวเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ว่าถามว่าจะขึ้นไปถึง 1,700 หรือเปล่าสำหรับหุ้นไทย คุณสิทธิชัยบอกว่ามีโอกาสแต่ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าต้องมั่นใจจริงๆว่าทิศทางของเศรษฐกิจการฟื้นตัวจะกลับมาได้อย่างมีนัยยะสำคัญในช่วงครึ่งหลังของปีนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นแบบ smiley curve แบบอ่อนๆยิ้มอ่อนนะคะ ไม่ได้ยิ้มกว้างมากนัก 1,550 ก็เป็นดัชนีที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับณปัจจุบันดังนั้น buy on dip นะคะคือลงค่อยซื้อสำหรับตลาดหุ้นไทย ส่วนตลาดต่างประเทศนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นว่า develop market หรือว่า DM ที่คุณสิทธิชัยบอกไว้ตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยปีนี้ยังสดใสแล้วก็โดดเด่นกว่าเมื่อเทียบกับ emerging market หรือตลาดเกิดใหม่ค่ะ เพราะว่าตลาดเกิดใหม่อาจจะยังมีความไม่แน่นอน แล้วก็มีความผันผวนในหลายมิติทีเดียวนะคะ